ช่วงช็อตเด็ดกระดานเซียน คลิปนี้เป็นกระดานของท่านกัญญพัฒน์นะครับเซียนหมาก8ที่แต้ม 2151 EP 25 แล้วครับของท่านกัญญพัฒน์กับช็อตเด็ดกระดานเซียน กระดานนี้ท่านกัญญพัฒน์บอกเดิน 3 ตัวเลี่ยงน้องเต่า จะเป็นยังไงนั้นไปรับชมครับไปดู เป็นกระดานเดินหลังของท่านกัญญพัฒน์นะครับฝั่งนั้นเดินก่อนค้ำกลางกระดานไปแล้วเรียบร้อยท่านกัญญพัฒน์เบื้องต้นน่าจะเป็นทรงดาวครับก่อนที่จะปูหมากเป็นหมากอื่นๆนะครับก่อนจะแปลงรูปฝั่งนั้นขยับ25 22ครับแต้มนี้ท่านกัญญพัฒน์แทรกเป็น3ตัวเลี่ยงไปเลยเพราะนั้น3 2 28ดูแต้มนี้ดีๆครับที่ท่านพัฒน์บอกเป็น3ตัวเหลี่ยงน้องเต่านะครับขยับเส้นหนึ่งทีแล้วก็กด2โซเดียมคอมจังหวะนี้ครับตกตา25เป๊ะเป็นการแลกกันนะครับคนละ3ตัวเหลือให้เล่น5ตัวครับฝั่งนั้นบอกมากไปขอคนละ4พอ <laughs> ว่าอย่างนั้นนะครับมาเปิดได้แป๊บเดียวครับเหลือเบี้ยคนละ4ตัวไว้เล่นมาดูว่าจะเป็นยังไงจัดไปท่านพัดขยับขึ้นไปครับฝั่งนั้นก็28 24ท่านพัด2ไป6แต้มนี้ฝั่งนั้นยกฐานนะครับ31 26ท่านพัดยังคงฐานไว้แน่นเปี้ยนะครับจะมาเข้าฮอตก็ต้องมีประคองกันละเดินดุ่มๆมาตัวเดียวนี่เข้าฮอตไม่ได้เนี่ยครับแต่หลังฝั่งนั้นโล่งเรียบร้อยท่านพัดขยับ10 14ฝั่งนั้นแทรกกินทันทีนะครับในจังหวะนี้เพื่อจะเบิกทางมาประคองกันเข้าฮอตนะครับท่านพัดก็ต้องรีบรีบได้ก็เดินได้ทีละก้าวครับ <laughs> เพราะฉะนั้นมาค้ำ2แล้วครับเตรียมตัวจะมาเข้าฮอตทีนี้ขยับลงมา13 9ครับทำให้โดนแต้มนี้นะครับดูดีๆท่านพัดขยับ37นะครับทิ้งลมแล้วก็กด3โซเดียมคอมจังวันนี้ครับแม่สวยจริงๆเหลือ4ตัวกด3ได้นี่ไม่ธรรมดาฝั่งนั้นมอบนะครับเจอกัน EP หน้าครับ
เคครับ